ต้มต้มย่างย่างบ้าง เป็นไงฮะตอแหลเก่งไหมไอ้ชิบหายพวกนี้ แล้วให้มันบริหารประเทศ แต่ที่ แม่ยกมันยังชอบอยู่เพราะอะไร เพราะมันเป็นเด็กสร้างฮะเด็กเลี้ยงไว้ มันเลี้ยงกันมา60 ปีแล้วครับ และไอ้พวกนี้มันดูแลประโยชน์ของคนโครงสร้างข้างบนฮะ คนข้างล่างจำนวนมาก 50-60 ล้านก็ทุกข์ยากไปไอ้ข้างบนก็สบายไป แล้วมันก็หลอกลวงข้างล่างว่าที่เรายากจนอยู่นั้นเป็นเพราะชาติที่แล้วไม่ได้ทำบุญมา พี่น้องครับ โครงสร้างเศรษฐกิจ โครงสร้างวัฒนธรรมและโครงสร้างการเมืองเป็นเช่นนี้เองครับ ที่กดทำให้คนยากจนลงไป พี่น้องครับ มึงเป็นรัฐบาลมา60 กว่าปีแล้ว ตั้งพรรคมา60 กว่าปีแล้ว มึงประกาศว่าแก้ปัญหาความยากจนแต่ปรากฏว่าคนไม่หายจนสักทีเว้ย แปลกไหม ทักษิณเขาเข้ามา 4-5 ปีเท่านั้นเห็นแนวเลยครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้หายจนแน่ครับ ที่หายจนแน่คือเขาเอาภาษีที่เก็บได้จากประชาชนมาช่วยประชาชนคนส่วนใหญ่ แล้วมันก็หลอกไอ้ประชาธิปัตย์มันโกหกหลอกลวงมานานแล้วว่า คนจนไม่ได้เสียภาษี มันบอกลุงไม่ได้เสียภาษี มันบอกยายไม่ได้เสียภาษี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องแก้ความเข้าใจกันสักทีหนึ่งพี่น้อง ว่าหนึ่ง การแก้ปัญหาความยากจนต้องเอาเงินภาษีของท่านมาช่วยท่าน มันถึงจะแก้ได้ สองท่านคือคนที่เสียภาษีมากที่สุด นั่งอยู่แถวนี้นะครับ พอพูดเรื่องนี้ คนไทยเราถูกฝึกมา กูไม่ได้เสียภาษีจริงนี่หว่า สุนัย ยายไม่ได้เสียภาษีแล้วเพราะบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้ว บ่ได้เสียค่าที่ดินแล้วมันก็แม่นแล้ว ผมก็เลยถามบอกคุณยาย ตื่นเช้าก็มาเฮ็ดอันหยังบ้างล่ะ ตื่นเช้าขึ้นมายายก็จุดธูปไหว้พระ ยายเห็นหรือยังว่าธูป20 บาทเดี๋ยวนี้มันเหลือน้อยลงทุกที จริงว่ะ อ้าวทำไมเหลือน้อยล่ะมันบวกภาษีอยู่ในธูปนั่นแหละครับ ไปกินโค้กมาในขวดเท่าไหร่นี่ โค้ก12 บาทภาษีประมาณ2 บาทเด้ นี่ สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าภาษีทางอ้อม ซื้อเสื้อก็เสียภาษีซื้อน้ำ7 บาทก็เสียภาษีซื้อธูปซื้อเทียนไหว้พระก็เสียภาษีครับ ภาษีเหล่านี้คือภาษีบริโภคแวตนะ 7% มันกำลังจะเก็บ 10% แล้วนะเพราะสตังค์ไม่มีแล้ว ดังนั้นพี่น้องครับสิ่งที่ท่านกินข้าวปลาอาหารซื้อเสื้อซื้อผ้าทั้งหมดนี่คือภาษีทางอ้อมที่เป็นภาษีส่วนใหญ่ของประเทศ ภาษีที่เสียค่าที่ดิน ไร่ละ20 บาท30 บาทอันนั้นภาษีทางตรงนิดเดียว ดังนั้นการแก้ปัญหาของท่านต้องเอาเงินของท่านกลับมาให้ท่านถูกไหมครับ แต่กลับมาในรูปการต่างๆที่จะทำให้ท่านพัฒนาตัวเองขึ้นไป พี่น้องครับ อันที่หนึ่งเป็นที่รู้กันหมดว่าคนยากคนจนนั้นเมื่อไม่มีเงินมันต้องไปกู้เท่าแก่ กู้เท่าแก่ดอกเบี้ยมันแพงใช่ไหมครับ ก็มาเป็นโครงการ กองทุนหมู่บ้านหมู่ละล้านเนี่ย พี่น้องครับเรื่องกองทุนหมู่บ้านหมู่ละล้านขอเวลาสักนิดที่จะมาคุยกับท่านที่นี่ ไปปราศัยเวทีใหญ่นปช.ก็พูดไม่ได้เพราะคนมันเยอะ ได้พูดได้แค่10 นาที ไม่รู้เรื่องไว้ กองทุนหมู่บ้านหมู่ละล้านนี้ เขาไม่ได้ห้ามประชาธิปัตย์ทำนะ60 ปีมึงไม่ทำเพราะอะไรเพราะมันเป็นเงินที่มึงจะต้องดึงมาจากคนอื่นมาให้เขา พี่น้องครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบง่ายๆมันก็เหมือนเราอยู่บ้านดงลาน มีอยู่100 หลังคาเรือน มีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่ง50 ปีที่แล้ว60 ปีที่แล้วมันก็หลอกว่าอย่าใช้มากนะ เดี๋ยวน้ำหมด ใช้มากมันบาปเด้น้ำนี่ อย่าเอาไปใช้มากใช้มากบาป แต่ปรากฏว่ากำนันเอาไปใช้เยอะกว่าเขาเลย เอาไปล้างตูดล้างก้นไอ้หาเฉพาะชาวบ้านจะเอามากินก็แทบแย่แล้วไม่มีมึงยังบอกหลอกให้บาปอีกเว้ย ชาวบ้านก็อยู่ได้เมื่อ60 ปีที่แล้วเพราะว่ายังไปอาศัยน้ำปลักควายที่อื่นกินได้บ้างมันยังอุดมสมบูรณ์ แต่พอโตผ่านมา50 ปี จาก100 หลังคาเรือนมันเป็นหมื่นหลังคาเรือนแล้วครับบ่อน้ำยังเท่าเดิมอยู่ครับ พอบ่อน้ำเท่าเดิมมันก็หลอกอีกว่าอย่าเอากินมากเด้อ เดี๋ยวบาป ถ้าไม่กินมากนี่ตายหาแล้วนะเพราะมันหมื่นหลังคาแล้ว มันแบ่งไม่พอแล้ว ด้วยเหตุนี้เองคนก็เดือดร้อนกันทั้งแผ่นดินพอทักษิณมาเป็น กำนันบ้างบอกเอาไปเลยครับแบ่งไปเลยแบ่งไปเลย และยังไปหาซื้อน้ำจากที่อื่นมาเติมอีกครับนั่นคือเอาเงินจากต่างประเทศเอาการค้าต่างประเทศมาเติมน้ำให้กินอยู่มันถึงจะอุดมสมบูรณ์ไงเล่า ประชาธิปัตย์น้ำมึงก็ไม่เติมจากข้างนอก กินแม่งเท่าที่เดิมนั่นแหละฝนตกเท่าไรก็กินมันเท่านั้น แถมยังบอกหลอกไม่ให้คนอื่นกินมากอีกแต่มึงเอาไปใช้มากกว่าคนอื่นเขา พร้อมกับพ่อมึงเอาไปใช้เยอะ พ่อเป็นสิ่งที่ไปใช้มากที่สุด ดันหลอกคนอื่นบอกอย่าใช้มากนะ เอาแค่พออยู่พอกินพอ พี่น้องครับเมื่อเป็นอย่างนี้ คนพอเจอทักษิณเข้า3 ปีโอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ กองทุนหมู่บ้านหมู่ละล้านครับ โอท็อปตำบลละล้าน พักชำระหนี้ก็ได้ทั้งหมดนี้ใช้เงินทั้งนั้นครับ จงจำไว้เถอะครับการแก้ปัญหาความยากจนที่ไม่ใช้เงินไม่มีครับพี่น้องครับ มันหลอกท่านว่าการแก้ปัญหาความยากจนคืออดอดออมออมกันแล้วกันกินน้อยๆ มันบอกว่า คนยากจนนี่กินเหล้าเลยกินเหล้าเลยจน พี่น้องครับเหล้าขาวมันขวดละ65 บาทไม่ใช่เลย50 อ่ะ100แล้ว ตัวนี้100แล้วนะ ภาษีเท่าไหร่นะ40 บาท ท่านกินเหล้าขาว1 ขวดมันบอกยากจนเพราะมึงกินเหล้า แล้วไอ้ เสนันนะ กินไวน์ขวดละแสนไม่เห็นจนสักทีวะ นายธนาคารกินไวน์ขวดละแสนไม่เห็นจนสักที เพราะอะไรครับปัญหาอยู่ที่ มันต้องมีการผลิตมากขึ้นมีโอกาสมากขึ้น คนยากจนเลยถูกหลอกลวงว่า จนเพราะ คุณ ไม่ ประหยัด กูประหยัดแทบแย่แล้วยังไม่เหลือเพราะกูไม่มีงานทำมากไปกว่านี้ ราคาข้าวราคามันกูก็ตกต่ำแล้วกูจะรวยได้ยังไง ลองให้ราคาข้าวมันสูงขึ้นตามเหตุตามผลลองให้ราคามันมันสูงขึ้นมึงจะไปโกงกันที่รัฐบาลสิพอเรารวยขึ้นแหมจะกินเหล้าสัก2 ขวดจะเป็นอะไรไปวะ พี่น้องครับ ดังนั้นการแก้ปัญหาความยากจนต้องเริ่มต้นที่เงินนะ เงินนั้นต้องมาจากภาษีของท่านและเอากลับมาคืนให้ท่าน ผมขอยกตัวอย่างหนึ่งเรื่องเพื่อให้ท่านเห็นความเป็นจริงว่าความคิดของทักษิณเขาลึกซึ้ง เขาไม่ได้พูดที่อื่นเพราะเวลาไม่มี ท่านครับการที่เอาเงินมาให้ท่านกองทุนหมู่บ้านหมู่ละ1 ล้าน ผมถามท่านหน่อยเถอะครับในชีวิตของเรานี่ ถ้าไม่มีทักษิณนี่ท่านจะได้เป็นคนบริหารเงินล้านได้ไหม โว้ยใจหาเงินล้านกูยังไม่เคยเห็นเลย ทั้งชีวิตจะได้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ไม่ได้เห็นหรอกครับ อ้าวแล้วจะบริหารเงินล้านได้ยังไง เพราะมันไม่มี เอาเงินภาษีของท่านกลับมาให้ท่านนะ แล้วทำไมต้องให้บริหารเงินล้านล่ะท่านครับ คนจะจนจะขึ้นรวยคนจนจะรวยได้มีหลายปัจจัยแต่ปัจจัยหนึ่งคือ ต้องบริหารเงินเป็นนะครับ ถ้าบริหารเงินไม่เป็นเอาเงินมาให้ท่านเดี๋ยวนี้ก็จนอีกครับไม่เกินเดือนก็จนอีก ทำไมล่ะผมจะยกตัวอย่างให้ดู3 ล้อบ้านผมครับเมื่อ10 กว่าปีก่อน3 ล้อที่อำเภอช่องแคนครสวรรค์เป็น3 ล้อดันถูกหวยครับ เมื่อ20 ปีก่อนเนาะ20 ปีก่อนถูกหวยรางวัลที่1นี่รู้สึกจะได้สัก8 ล้านแล้วมั้ง5 ล้านหรือ8 ล้านเท่านั้นแหละครับ แกบริหารเงินไม่เป็นครับ เพราะตัวอยู่ถีบสามล้อซื้อหวยทันดันถูกหวย3 ล้อถูกหวยมีจริงนะครับ แต่ปรากฏว่าบริหารไม่พอ2 ปีกูกลับมาขี่3 ล้อเหมือนเดิมครับ ทำไมถึงกลับมาขี่สามล้อเหมือนเดิมพอเริ่มถูกหวยปั๊บเริ่มต้นก็ โอ้ ต้องถวายวัดก่อนเนาะ ทำบุญก่อน เงินที่ถูกหวยกูต้องทำบุญก่อนเริ่มต้น พอทำบุญเสร็จ ญาติมาเลยสิกันนี่ กูปฏิเสธญาติไม่ได้แล้ว พอมีสตางค์ปั๊บญาติมาเยอะ มึงจำได้ไหมล่ะตอนมึงเด็กๆมึงมากินข้าวบ้านกูอ่ะ กูเป็นหนี้มึงช่วยกูหน่อยสิ ช่วยไปเอ้าให้เจ้านี่เสร็จ มึงจำได้หรือเปล่าตอนนั้นมึงเดือดร้อนมึงมาหากูนะ มึงยังไม่ได้ใช้หนี้กูเลยนะ เท่านั้นตอนนี้จริงหรือเปล่าวะเอ้าตัดรำคาญให้ไป เริ่มต้นที่สองก็จ่ายเงินให้ญาติปลอมๆกันเต็มไปหมด แทนที่จะเก็บสะสมเริ่มต้นที่สามเอาแล้ววะเหลือเงินก้อนกูจะทำอะไรวะ คิดในใจมานานแล้วว่ากูขี่สามล้อมาทั้งชีวิตกูขอขี่รถ10 ล้อบ้างเถอะว่าเพิ่มอีกสัก7 ล้อเว้ย ไปซื้อรถ10 ล้อมาวิ่ง โดยตัวเองไม่มีความรู้เลย จ้างคนขับ ซื้อมา2 คัน3 คันจ้างคนขับหารู้ไหมว่า วิ่งจาก ขอนแก่น เข้ากรุงเทพ แถวสิงห์บุรีตรงประตูน้ำพระอินทร์มันจะมีอู่ซ่อมรถบานไปหมด ซ่อมอะไรครับ สมคบกับคนขับ10 ล้อครับ เข้าไปเปลี่ยนลูกสูบเข้าไปเปลี่ยนอะไรเอาของดีๆออกแล้วเอาของปลอมใส่ให้ครับมันเอาเครื่องในไปขายหมด ซื้อรถใหม่ๆมาปรากฏว่าไม่มีความรู้คุมไม่เป็น ได้เป็นรถเก่าภายใน1 เดือนครับ พอขับเสร็จไอ้นี่เสีย รู้ไหมว่า ไอ้ลูกน้องมันไปขายอะไรหมดแล้ว ไม่พอ2 ปีกลับมาขี่3 ล้อคือเก่าครับ ดังนั้นการบริหารเงินนั้น เป็นความรู้ที่สำคัญที่สุดที่ประชาชนต้องเรียนรู้ครับ เอ๊ะเราเรียนรู้แล้วทำยังไง จะพาลุงพาป้าไปเข้าโรงเรียนได้ไหม จะสร้างโรงเรียนที่ไหนได้ครับที่จะเอาคนยากคนจนไปเรียนการบริหารเงิน เอาโรงเรียนที่ไหนถึงจะพอครับ เขาก็เลยสร้างโรงเรียนประจำหมู่บ้านขึ้นนั่นคือโครงการกองทุนหมู่บ้าน ให้ท่านทั้งหลายตั้งคณะกรรมการแล้วบริหารเงินกันเอง พอตั้งเสร็จเรียบร้อยบริหารไป2 ปี มันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างครับ ไม่ใช่หมด 60,000 หมู่บ้าน 70,000 หมู่บ้านปรากฏว่ากำไรทุกหมู่บ้านเลยมันเป็นไปได้ยังไงครับคนค้าขายก็ต้องมีขาดทุนบ้างเนาะก็ให้เป็นบทเรียนของประชาชนไป แต่ถ้าหมู่บ้านไหนทำเจริญรุ่งเรืองเขาเพิ่มเงินค่าเคให้ครับหมู่ละ200,000แล้วโครงการของเขาจะพัฒนาให้กองทุนหมู่บ้านเป็นธนาคารหมู่บ้านในอนาคตครับ พอเป็นธนาคารหมู่บ้านปั๊บประชาชนเริ่มสะสมทุนจัดการกันเองแล้วในที่สุดก็จะเก่งขึ้นถูกไหมครับ แต่ไม่พอได้ทำอยู่มาได้4 ปีกว่า5 ปีมันก็ถีบทักษิณออกไปแล้วเพราะพวกอำมาตย์มันกลัวว่าถ้าทักษิณอยู่แล้วประชาชนเจริญรุ่งเรืองเดี๋ยวมันจะเคยตัวเพราะตามันจะสว่าง เข้าใจยังฮะ ผมเชื่อว่าท่านรู้เรื่องนี้แต่ต้องมาย้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะนำเสนอว่าแล้วเราจะแก้ปัญหาประเทศยังไง ไม่ใช่เป็นฟ้อนรำกันอยู่เรื่อยเด้ บอกณัฐวุฒินะ อย่าทอล์กโชว์ทุกวัน นำเสนอทางแก้ปัญหาบ้าง พี่น้องครับ ปรากฏว่าพอมันทำลายทักษิณเสร็จ ทำลายทักษิณเสร็จประชาชนรู้แล้วว่าเฮ้ย